สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Teacher Service นะครับ ก็มีโอกาสได้ แก้ปัญหานะครับสวิตช์ไฟ AC Air ของ TOYOTA CORONA ST171 ครับ มันไม่มานะครับเนี่ยปุ่มนี้นะครับ เนี่ยปุ่มนี้ เนี่ย ไฟมันไม่มานะครับ ก็เลยทำให้ แอร์ไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆรวมถึงพัดลมหน้าเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้วงจรไปเปิดพัดลมนะครับ วิธีการซ่อมก็ไม่ได้ยากนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีมิเตอร์หนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งบอกตำแหน่งเลยก็แล้วกันนะครับตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เพื่อนๆก็นับเอานะครับ จุดที่3นะครับ1น้ำมัน1 2 3นะครับอันนี้ pin นี้ก็ได้นะครับ pin นี้กับ pin นี้ต่อกัน แล้วก็พ่วงมาถึง pin นี้นะครับ มิเตอร์จิ้มดูนะครับ วัดเสียงนะครับว่าดังตีดนะครับโอเคจะได้เดี๋ยวเพื่อนสังเกตตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับมันจะมีรอยไหม้นะครับ แล้วก็จุดที่4นะครับ เส้นที่4เส้นนี้นะครับ แล้วก็วัดดูนะครับกับเส้นนี้ ไฟจะมานะครับนี่นะเส้น4อันนี้ผมซ่อมไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆมันก็ช็อตอีกรอบหนึ่งตัวนี้มันช็อตอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆคือเส้นนี้นะครับนี่เส้นนี้วิ่งมานี่นะครับนี่ ช็อตตอนนี้ผมก็จะทำการเชื่อมนะครับเพื่อนๆนะ พอผมเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่า สวิตช์ AC Air มัน ใช้ได้ไหมนะครับ จริงๆผมก็สั่งของใหม่ไปแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอยากลองซ่อมดูเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดที่หาอะไรไม่ได้จริงๆครับ ก็ต้องซ่อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม เชื่อมบัตรจีก่อนนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ทำการซ่อม แผงวงจรสวิตช์แอร์เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test หรือมาทดสอบให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับ เปิดกุญแจที่ on ครับ เปิดพัดลม blower air นะครับ พัดลม blower air แล้วกด AC ครับนะดูไฟนะครับนี่ AC นี่มาแล้วนะครับ AC นี่ครับ นะครับมาแล้วครับ เห็นชัดไหม นี่นะครับแต่สวิตช์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะล็อกไว้เลย นะก็ ใช้ได้นะครับ ก็ เอาไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับมันไม่มีอะไรจริงๆนะเพื่อนๆนะ นี่ครับตำแหน่งที่เราซ่อมนะครับเพื่อนๆนี่นะ เส้นนี้เส้นนี้แล้วก็3เส้นนะครับ ประมาณนี้